ทุกครั้งที่ลุงแพ้วแกจะเข้าป่าในช่วงหลังๆสิบปีมานี่ แกจะต้องพาหมาผู้ซื่อสัตย์สองตัวของแกติดตัวไปด้วยทุกครั้งแต่เมื่อปีที่แล้วไอ้เมฆหมาตัวแรกได้ตายไปเหลือเพียงไอ้มอมซึ่งเป็นลูกโทนของมันที่ทิ้งเอาไว้มันเป็นหมาพลานที่เก่งกล้าในการล่านอกจากจะช่วยล่าสัตว์แล้วมันยังช่วยป้องกันภัยอันตรายให้กับเจ้านายของมันเป็นอย่างดีที่แกต้องเข้าป่าล่าสัตว์มาจนแก่เฒ่าป่านนี้ก็เพราะว่าแกกับเมียไม่มีลูกไว้คอยฝากผีฝากไข้ในยามแก่เฒ่าเหมือนกับใครๆเขา สองตายายจำต้องดูแลกันไปตามประสาเมื่อหูตาฝ้าฟางก็เลยต้องเอาหมามาเลี้ยงเป็นเพื่อนข้างกายเรื่อยมาแต่แกก็ไม่เคยพลาดท่าเสียทีให้กับสัตว์ร้ายแม้แต่ครั้งเดียวพลานรุ่นหลังๆที่เรียนรู้ไปจากแกก็มีหลายคนป่าแถบนั้นพลานที่เลืองอาคมมีอยู่มากมายส่วนมากมักจะเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครเช่นเดียวกันกับลุงแพ้วที่ต้องไปคบหากับหมาแทนเพราะว่ามันซื่อสัตย์มากกว่าคนสมัยหนุ่มแกเคยถูกเพื่อนรักหักหลังมาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเข้าป่าไปนั่งห้างด้วยกันเป็นประจำจนเมื่อคราวที่พากันออกมาจากป่าแล้วถูกเสือดักซุ่มโจมตีเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อนรักกับถีบลุงแพ้วให้เข้าไปเผชิญหน้ากับเสือส่วนเพื่อนรักนั้นกลับวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้แทนที่จะหาจังหวะใช้ปืนยิงเพื่อช่วยเพื่อนกลับปล่อยให้แกปั้มฟัดอยู่กับไอ้ลายพาดกรจนเกือบจะเสียท่าจนจู่ๆไอ้ลายพาดกรนั่นมันก็สะดุ้งเฮือกร้องโหยหวนคำรามลั่นผละออกไปจากร่างของตาแพ้วออกไปนอนดิ้นพล่านก่อนจะรีบกระโจนหายเข้าป่าไปก็ปรากฏร่างพระธุดงค์เดินเข้ามาตบที่หัวไหล่ของแกเบาๆพร้อมกับถามว่าเป็นอะไรมากหรือไม่โยม ลุงแพ้วแกสำรวจตัวเองก็พบว่ามีบาดแผลจากคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันอยู่หลายที่แต่ไม่ฉกรรจ์มากนักด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นแข็งแรงก็เลยไม่เป็นอะไรมากพระท่านได้ช่วยใช้สมุนไพรร่วมกับอาคมรักษาบาดแผลให้และให้ลุงแพ้วอยู่รักษาตัวรวมทั้งถ่ายทอดวิชาอาคมให้อยู่ร่วมสิบวันด้วยความที่ลุงแพ้วความจำและสติปัญญาดีก็เลยสามารถจดจำวิชาความรู้และอาคมต่างๆจากพระท่านได้จนหมดสิ้นส่วนทางบ้านนั้นเพื่อนของแกได้บอกว่าลุงแพ้วนั้นถูกเสือฆ่าตายและลากไปกินแล้วซึ่งชาวบ้านและพรานต่างก็พากันออกตามหาร่างของแกไปจนทั่วแต่ก็ไม่มีใครพบเห็นคาดว่าพระธุดงค์ท่านได้ใช้เวทมนต์บังตาเอาไว้ จนลุงแพ้วแผลเริ่มตกสะเก็ดและได้วิชาจนแตกฉานแกก็ได้กราบลาจากพระท่านและก็ไม่เคยพบเจอกันอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาเมื่อกลับไปที่หมู่บ้านก็สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน รวมทั้งเพื่อนทรยศของแกที่รอดตายมาได้และแกก็ไม่เคยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ใครได้ฟังทั้งสิ้นหลังจากวันนั้นมาแกก็ได้เลิกคบกับไอ้เพื่อนเลวนั่นมันยังคงลอยหน้าลอยตามาจนถึงแก่เฒ่าไปกับแกแต่เมื่อปีที่แล้วเวรกรรมก็ตามทันมันจนได้แม้จะช้าไปหน่อยก็ตามมันถูกเสือฆ่าตายและลากไปกินจนป่านนี้ก็ยังหาร่างของมันไม่เจอเสียงไอ้มอมเห่ารอตั้งแต่เช้าเหมือนมันจะรู้เวลาว่าวันนี้จะต้องเข้าป่าลุงแพ้วแกตักข้าวคลุกเนื้อแห้งใส่ชามเก่าๆเดินลงไปจากเรือน วางที่หน้าบันไดโดยมีไอ้มอมเดินเข้ามากินอย่างอร็ดอร่อยส่วนแกก็ขึ้นไปนั่งกินข้าวของแกอยู่นอกชานเสร็จก็ม้วนยาฉุนจุดคาบใส่ปากสะพายปืนกับย่ามเดินลงบันไดดิ่งไปที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านโดยมีไอ้มอมวิ่งเลาะหน้าเลาะหลังตามไปติดๆปีกว่ามานี่หลังเพื่อนของแกถูกเสือฆ่าตายชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปหาของป่าไกลๆจากหมู่บ้านเพราะหลังจากนั้นก็ยังมีคนถูกเสือฆ่าตายอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่มีใครที่จะสามารถฆ่ามันได้เหตุเพราะว่าจะเจอตัวมันนั้นช่างยากแสนยากพอเจอก็กลับถูกมันฆ่าตายหรือไม่ก็หนีหัวซุกหัวซุนซะเองแต่กับพรานที่มีฝีมือแก่กล้ากลับไม่เคยได้พบเจอกับมันแม้แต่ครั้งเดียวเหมือนว่ามันจะรู้ว่าจะสามารถฆ่าใครได้และไม่ได้ตั้งแต่มีหมาเข้าป่าไปเป็นเพื่อนลุงแพ้วแกก็ไม่เคยปล่อยให้มันอยู่ข้างล่างตัวเดียวและตนหนีขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างแม้แต่ครั้งเดียวแกจะก่อกองไฟนั่งอยู่กับมันทุกครั้งที่บนพื้นหลังจากที่ดักซุ่มยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้แล้วโดยที่ไม่เคยมีอันตรายใดๆแม้แต่ครั้งเดียวและนั่นก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าแกมีดีอะไรเพราะแกไม่เคยบอกใครทั้งสิ้นครั้งนี้ก็คงจะถึงคราวของแกแล้วสินะเสียงหมาจิ้งจอกเริ่มเห่าหอนดังมาแต่ไกลหลังจากที่แกได้สัตว์ป่าที่ต้องการมาแล้วไม่นานไอ้มอมจ้องมองไปที่ความมืดเบื้องหน้าอย่างไม่กระพริบตาลุงแพ้วก็นั่งนิ่งราวกับกำลังเข้าฌานเสียงหมาจิ้งจอกพากันร้องรั่นแตกตื่นแล้วก็เงียบหายไป เสียงจิ้งหรีดเลไลกับเงียบสงบได้ยินแต่เสียงลมพัดหวิวหวิวผ่านใบไม้สองเจ้านายกับสหายผู้ซื่อสัตย์ต่างก็จ้องมองไปที่ความมืดเบื้องหน้าราวกับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเสียงฝีเท้าแผ่วเบาย่องใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเห็นดวงตาของมันกระทบเข้ากับแสงกองไฟก่อนที่มันจะหยุดต่างก็จ้องมองกันอยู่ครู่หนึ่งลุงแพ้วกับไอ้มอมนิ่งเงียบแทบไม่ได้ยินเสียงหายใจก่อนที่ลุงแพ้วจะเอามือตบไปที่ก้นของมันทีหนึ่งไอ้มอมก็พุ่งกระโจนออกไปราวกับผีพุ่งใต้ก่อนที่ร่างของไอ้มอมจะเปลี่ยนจากหมากลายเป็นเสือสมิงไอ้ลายพาดกรผู้มาเยือนเหมือนไม่ทันจะรู้ตัวว่าจะได้เจอกับอะไรแต่มันก็พุ่งสวนออกมาจากความมืดเช่นกันสองสัตว์ร้ายพุ่งเข้าขย่ำที่ร่างของกันและกัน โดยที่ไม่มีฝ่ายไหนได้บาดแผลได้เลือดทั้งสองฝ่ายนั่นก็หมายความว่านอกจากไอ้มอมที่กลายเป็นเสือสมิงด้วยอาคมขลังของลุงแพ้วแล้วไอ้ลายพาดกรนั่นมันต้องเป็นเสือสมิงไม่ใช่เสือทั่วๆไปมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะมันก็กินคนเข้าไปหลายคนแล้วแต่มันก็พลาดที่จ้องจะมาหาลุงแพ้วกับไอ้มอมหลังจากที่ผ่านมามันพยายามหลีกเลี่ยงกับผู้ที่เก่งกล้ามาตลอดคงเห็นว่าลุงแพ้วนั้นแก่เฒ่าแถมยังมานั่งอยู่บนพื้นกลางป่าแบบนั้นเมื่อเจอไอ้มอมที่กลายเป็นเสือสมิงเข้าก็เหมือนว่ามันจะต้องสู้สุดชีวิตด้วยอาคมอันเข้มขลังของลุงแพ้วพละกำลังของไอ้มอมย่อมเหนือกว่าหมาทั่วๆไปแม้คมเขี้ยวจะไม่สามารถระคายผิวของกันและกันได้แต่มันก็ถูกคมเขี้ยวของไอ้มอมขย่ำกระชากเหวี่ยงปลิวไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆเสียงมันร้องโอกด้วยความจุกเสียดแต่ก็ลุกพรวดพลาดกระโจนกลับเข้าหาไอ้มอมด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ร้ายแต่ยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนว่ามันจะถูกขย่ำอยู่ฝ่ายเดียวจนสุดท้ายขาหน้าของมันแม้จะไม่มีบาดแผลแต่กระดูกก็หักสะบั้นมันตะเกียกตะกายเดินขากระเพกกระเพกเพื่อจะหนีเพราะดูแล้วมันคงจะสู้ไอ้มอมไม่ได้แน่แต่ก็น่าแปลกใจที่มันไม่สามารถจะออกไปจากป่าบริเวณนั้นได้มันพุ่งกระโจนไปทางไหนก็จะกระเด็นกลับเข้ามาทุกทีลุงแพ้วแกใช้อาคมเดียวกันกับพระธุดงค์ภายนอกไม่มีใครสามารถที่จะเห็นแกได้ภายในก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้เมื่อสมัยที่แกบาดเจ็บและอยู่กับพระธุดงค์รูปนั้นไอ้ลายเสือสมิงกินคนเมื่อรู้ตัวเองว่ากำลังจะสิ้นท่าจู่ๆร่างของมันก็เปลี่ยนไปเป็นร่างของชายชราซึ่งก็คือเพื่อนของลุงแพ้วนั่นเองที่ถูกมันฆ่าตายไปเมื่อปีก่อนมันเปล่งเสียงอันแหบแห้งออกมาจากลำคอ ปล่อยข้าไปเถอะข้าเป็นเพื่อนของเองนะเองจะฆ่าข้าให้ตายเลยหรือไง ลุงแพ้วแกหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดว่า เอ็งลืมแล้วหรือว่าข้ากับเอ็งเลิกเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่เอ็งถีบข้าเข้าไปให้เสือกินเมื่อครั้งก่อนแต่โชคดีที่ข้ารอดตายมาได้เมื่อร่างชายชราเห็นว่าแผนนี้ใช้ไม่ได้ผลจู่ๆมันก็เปลี่ยนร่างกลับเป็นเสือสมิงพุ่งกระโจนเข้าหาลุงแพล้วแทนแต่มันก็ยังช้ากว่าไอ้มอมเพราะว่าขาของมันนั้นหักไปข้างหนึ่งไอ้มอมพุ่งเข้าชาร์จขย่ำเข้าที่ลำคอของมันสุดแรงไอ้ลายเสือสมิงได้แต่ดิ้นพล่านร้องคำรามลั่นไปไหนไม่ได้ลุงแพ้วแกลุกเดินออกไปจากกองไฟถือเอาน้ำในกระบอกไม้ไผ่เดินเข้าไปด้วยพร้อมกับบริกรรมคาถาอาคมขลังเป่าพ่นลงไปเพื่อให้เป็นน้ำมนต์เมื่อเข้าไปถึงแกก็สาดน้ำมนต์ในกระบอกไม้ไผ่เข้าไปที่ร่างของมันไอ้ลายเสือสมิงดิ้นพล่านเหมือนจะรู้ชะตากรรมของตัวเองเมื่อถูกน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ความเป็นสมิงจากการที่กินคนเข้าไปหลายคนเนื้อหนังของมันที่หยาบเหนียวบัดนี้ก็ถูกคมเขี้ยวของไอ้มอมกัดฉีกเป็นแผลฉกรรจ์ มันได้แต่ร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดลุงแพล้วเดินไปหยิบเอาปืนคู่กายของตนเองขึ้นมาเดินเข้าไปหาร่างของมันที่นอนหมดสภาพแล้วก็ยกปืนเล็งไปที่หัวของมันมันหันมาจ้องตากับลุงแพ้วก่อนที่กระสุนปืนจะระเบิดตูมพุ่งเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันทะลุออกกกหูฟุบหน้าลงไปขาดใจตายคาที่ดวงตาของมันยังค้างเติ่งอยู่แบบนั้นด้วยความอาฆาตตามสัญชาตญาณของสัตว์ร้ายลุงแพ้วจึงต้องทำพิธีสะกดวิญญาณของมันเอาไปทำลายด้วยไฟอาคมจนสิ้นไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะไปสิงสู่กับสัตว์อื่นๆให้กลายเป็นสมิงไปด้วยไอ้มอมเดินตามลุงแพ้วไปลากเอาสัตว์ป่าที่ล่ามาได้เมื่อก่อนหน้านั้นออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีทิ้งร่างไร้วิญญาณของเสือลายพาดกรที่สิ้นฤทธิ์เอาไว้ให้สัตว์ป่าด้วยกันกัดแทะกินเป็นอาหารต่อไปและพากันเดินดิ่งเข้าหมู่บ้านในทันทีกว่าจะถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบสว่างเมียแกก็นึกแปลกใจอยู่บ้างว่าวันนี้ทำไมลุงแพ้วถึงกลับมาไวแต่ก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรจัดการกับสัตว์ป่าที่ลุงแพ้วล่ามาได้เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา